วันที่ 12 สิงหาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที นายสิธิชัย จินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดกิจกรรม โครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ 76 จังหวัด ภายใต้โครงการสภาสังคมสงเคราะห์ 55 ปี ใต้ร่มพระบารมี ประจำปี 2564 ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน สืบเนื่องจากสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ร่วมกับจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน และเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ดำเนินการจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2564 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 ด้วยการสงเคราะห์แก่ประชาชน ผู้ประสบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ แก่ผู้ประสบปัญหาความทุกข์ยาก เดือดร้อนในการต่อสู้ชีวิต รวมทั้งให้บริการคำแนะนำปรึกษา ตรวจสุขภาพ การอบรมฝึกอาชีพ แนวทางการประกอบอาชีพ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้ตามควรอัตภาพ ตามพระราชเสาวนีย์ ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ร่วมเลี้ยงอาหารกลางวัน โครงการน้ำพระทัยพระราชทาน และมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค แก่เด็กพิเศษและครอบครัว จากนั้นเดินทางไปมอบสิ่งของให้แก่ผู้ต้องขังหญิง ณ เรือนจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วย